อ่ะสู้ๆเป็นกำลังใจ
มาหาเคชิ เอาฝนมันหวานผดไปกินบ่ได้
ไม่ยาก
มาเอาแม่มาเก็บแม่
อันนี้ตระกูลเห็ดอันนั้นค่ะ เห็ดละโงกเขาเรียกนะเห็ดขี้เทานะคะ เก็บเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ลูกข่าวมาเครื่องให้ยัง
จากที่ชื่อนี่ค่ะคิว
เออเก็บมาเลย
ต้มเอียงล่ะ
เจ้าโพด
สิต้มแกงหรือสิต้มกินกับแก้วเดี๋ยวนี้
จากมันฝนมันจะเห็ดหน่อยบ่ค่ะสิเก็บยาหน้าให้แล้วมันไปอาบน้ำ
อืมโอเค เป็นแนวตั้ง
หน้าแน่เห็ดแป้ง
อืม
เนี่ย อยู่ข้างนอกเนี่ย
อ๋อต้มเห็ด ต้มเห็ด
เออเอาก็ได้
อืม
บ่แซ่บบ่บัดนี้สมอัน.